อัสสลามุอะลัยกุมครับ คลิปนี้ special นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของสุขภาพกับการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นอิบาดะห์ของมุสลิมเราที่ต้องปฏิบัติเราเนี่ยถือศีลอดด้วยกับบ่าวผู้ศรัทธาที่มีอีหม่านคนหนึ่งนะฮะแต่ด้วยกันนะวันนี้เนี่ยในยุคของเราเทคโนโลยีทางการแพทย์ การค้นคว้าการวิจัยล้ำมากขึ้น จึงได้เห็นฮิกมะห์ต่างๆ ที่อัลลอฮ์ได้ให้เราปฏิบัติอย่างมากมาย แล้ววันนี้นะครับ ผมเชิญหมอซอและห์มาเป็นเกียรติร่วมพูดคุยในเรื่องของสุขภาพของเรากับการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอัสสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามครับ
หมอซอและห์นะครับจริงๆหลายคนน่าจะรู้จัก แต่ว่าเดี๋ยวให้หมอซอและห์แนะนำตัวเป็นทางการอีกทีหนึ่งครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับก็ขอชุกรขอบคุณอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้มาพบปะกับน้องแล้วก็แลกเปลี่ยนวันนี้นะครับผมเนี่ยเป็นแพทย์อายุรกรรมแล้วก็เป็นแพทย์ต่อยอดเฉพาะทางเนี่ยนะครับด้านโรคเลือดแล้วก็โรคมะเร็งแล้วก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลเอกชนที่ดูแลคนไข้ต่างชาติเยอะหน่อยนะครับที่อยู่ในใจกลางกรุงเทพแถวๆนานาครับ
ทำละก็วันนี้ต้องขออนุญาตคุณหมอนะครับ มาให้ความรู้นิดนึงในเรื่องของสุขภาพเข้าเรื่องอะไรครับหมอ เข้ารอมฎอนเนี่ยเราควรจะเตรียมร่างกายเตรียมความพร้อมอะไรไหมครับ กับการที่จะต้อง fasting 1 เดือน
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสุนนะของท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในหลายๆอย่างจะมีคำกล่าวว่าเดือนรอยับเนี่ยเป็นการหว่านเมล็ดเดือนชาบานเนี่ยเป็นการรดน้ำพรวนดินและเดือนรอมฎอนเป็นการเก็บเกี่ยวอันนี้พูดในเรื่องของผลบุญใช่ไหมครับ
สอนเรา ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรอมฎอนเนี่ยนะครับสำหรับมุสลิมแล้วเนี่ยบทบัญญัติอันหนึ่งที่ทุกคนต้องทำโดยไม่มีข้อโต้แย้งถ้าเขาแข็งแรงก็คือการถือศีลอด
ครับ
หรือว่า fasting ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับหรืออัสซุมในภาษาอาหรับการถือศีลอดเนี่ยความเข้าใจก็คือการงดดื่มงดกินนะครับแล้วก็งดกิจกรรมทางเพศ
ครับ
งดสิ่งไร้สาระต่างๆตั้งแต่แสงอรุณจับขอบฟ้ากระทั่งตะวันตกดินเนี่ยนะครับ
ครับ
ทีนี้การกระทำอันนี้เนี่ยนะครับถ้าจะมองให้มันดูพิเศษดูยากสำหรับคนที่ไม่เคยอดอาหารนานๆก็จะรู้สึกว่ามันยากแต่ถ้ามองเป็นเรื่องที่ปกติแค่เราไม่กินอาหารเที่ยงกินอาหารเช้าให้ไวหน่อยกินอาหารเย็นให้ช้าหน่อยก็อาจจะมองให้มันง่ายๆอย่างนั้นได้แต่สำหรับมุสลิมแล้วเนี่ยนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าการถือศีลอดเป็นสิ่งที่เราทำเนี่ยเพื่อให้เราพอใจเพราะว่าเป็นสิ่งที่ท่านสั่งให้ทำแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันไปพ้องกับ
อืม
concept ทางด้านสุขภาพหลายๆอย่างนะครับคนที่มีการใส่ใจสุขภาพตัวเองเรียกว่า health conscious เนี่ยคนหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะมองเรื่องการอดอาหารการกินให้น้อย
อืม
การไม่ให้ตัวเองเนี่ยอ้วนเกินไปไม่สะสมไขมันเพื่อลดการเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจถึงกระทั่งมีอันนึงที่เรียกว่า intermittent fasting แน่นอนมุสลิมถือศีลอดเนี่ยเราหวังความพอใจของอัลเลาะห์ทำให้เกิดความยำเกรงนบีบอกว่าการถือศีลอดทำให้เกิดความยำเกรงการยำเกรงเนี่ยหวังให้อัลเลาะห์พอใจ
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยการถือศีลอดในรอมฎอนเนี่ยนะครับมันมีความพิเศษตามมาด้วยในหลายๆอย่างเนี่ยนะครับรอซูลุลลอฮ์เนี่ยท่านนบีบอกว่ารอมฎอนเป็นเดือนแห่งกุรอาน
ครับ
การที่เราเตรียมตัวเตรียมร่างกายของเราเนี่ยเพื่อให้เรามีสมาธิก็คือการอดถือศีลอดแล้วเราไปรับรู้กุรอานไปยืนละหมาดตะเราะเวห์ฟังกุรอานแล้วถ้าเกิดเรามีเวลาศึกษาให้เข้าใจเนี่ยก็คือการเตรียมตัวเราให้ถึงตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เราจะเตรียมตัวยังไงให้เราได้ผลประโยชน์สูงสุดของรอมฎอนก็คือถ้าเรามีการวอร์มก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีอย่างนักกีฬาเนี่ยนะครับนักกีฬาบางอย่างเช่นจิมนาสติกกระโดดน้ำเขา เตรียมมาทั้งชีวิตเพื่อ moment ไม่กี่นาทีไม่กี่วินาทีในโอลิมปิกเพื่อได้เหรียญทองใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
มองมุมกลับเหมือนกันนะครับคนบางคนเนี่ยจะสอบเข้าโรงเรียนที่สอบยากเช่นแพทย์หรือวิศวะเขาก็อาจจะต้องเตรียมตัวมาตั้งนานตั้งหลายปีเรียนประถมมต้นมปลายเพื่อไปสอบใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เหมือนกันนะครับถ้าเรามองว่ารอมฎอนคือสนามใหญ่ของการเก็บเกี่ยวผลบุญแล้วมีคืนไลลาตุลกอดัรซึ่งได้ผลบุญมากมายเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องเตรียมตัวให้เต็มที่
อืม
ทีนี้นอกจากเตรียมตัวเรื่องความรู้ความเข้าใจแล้วเนี่ยก็คือการเตรียมร่างกายให้พร้อมกับรอมฎอนด้วยเตรียมยังไงล่ะจะอดกินให้อ้วนกันไว้เยอะๆเลยไหมเราได้เข้าสู่รอมฎอนได้ดี
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยนะครับท่านหญิงไอชาเนี่ยภรรยาของท่านนบีเนี่ยครับซึ่งอยู่ใกล้ชิดท่านนบีมากที่สุดท่านหนึ่งเนี่ยท่านกล่าวว่าในเดือนชาบานเนี่ยนบีเนี่ยนะครับถือศีลอดมากถือซุนนะห์มากๆเนี่ยกระทั่งเหมือนกับว่า จะเป็นวาญิบ
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเรามองว่านักกีฬาเนี่ยนะครับก่อนลงแข่งเขาจะมีเรื่องของการ warm up ลงแข่งใช้ศักยภาพเต็มที่แล้วก็มี cool down นะครับเหมือนกันการค่อยๆ
ครับ
warm ให้มันช้าลง cool ให้มันช้าลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการถือศีลอดซุนนะห์ในชาบานเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ก็เป็นเรื่องดี
ครับ